ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko วันนี้ก็อยู่กับอีเวนต์อมดาวนะเวนที่เพิ่งมาล่าสุดในวันศุกร์นี้นะ ก็มีอัญมณีนะบวกแปดอัญมณีบวกหก Dark รูรูเบลนะฮะ แล้วก็กล่องจูนี่ แล้วก็ได้โดนก๊อปปี้ด้วยนะ แล้วก็อีกจีเอ้ยการ์ดใบหนึ่งก็คือสีกันดีไพโรมีแจ็คแพ็กโรรองเท้าโรเลอร์ทาสี ถ้าผมขอแนะนำก่อนเลย แนะนำว่าให้เลือกรูรูเบลนะฮะ ไม่ก็สีการดีนะครับ คือไพ่โรมีเนี่ยกับไอ้รองเท้าอันเนี้ยคือมันต้องเป็นร่างแบบเป็นซูเปอร์กับ dark ใช่ไหมแล้วคือไอเวนเนี่ยมันไม่มีให้เติมเป็นร่างซูเปอร์เว้ยก็คือไม่ค่อยแนะนำให้เลือกเพราะไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนขอแนะนำเป็นแจ็คแพ็กโลนะฮะ ส่วนหน้านี้นะการ์ดตัวละครขอแนะนำเป็นไดออนฮะลิโกะนี่พอได้แล้วแต่คนชอบนะเมอร์คิวรี่นี่ไม่ค่อยแนะนำคือสามตัวหลังไม่ค่อยแนะนำแต่นะแนะนำเป็นดาร์คไดออนฮะส่วนจี้เครื่องรางผมก็ไม่แนะนำอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีแต่ถ้าจะเลือกจริงๆอุปกรณ์เขียนกระโดดก็ไม่ได้แย่นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าอีเวนต์นี้นะฮะนี่นะฮะก็อย่าลืมมาทำภารกิจตรงนี้นะจำกัดทั้งหมดนะเราอินแล้วก็ได้ตั๋วลูกอมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูว่ามันจะได้กี่ลูกอมนะฮะทุกคน นี่ไง ตึงโอกาสที่จะได้อันดับหนึ่งก็คือยากมากนะใน การเล่นสล็อตอันนี้นะฮะ กงล้อแห่งโชคชะตา โชคชะตาได้ลิขิตเจ้าไว้แล้ว ก็บอกเลยว่าเวนนี้ก็คือใครผ่านก็ ใครที่มีหมดแล้วนะจริงๆก็ผ่านไปครับเพราะผมก็มีหมดแล้วส่วนตัวผมอะคือไม่น่าจะทำเพราะว่าผมไม่รู้จะทำทำไมนะเวนนี้คือมันไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมอะคือไม่คุ้ม คือถ้าลองลองคิดดูนะแต่ก่อนฮะที่เวนอมดาวมาคือมันจะดีกว่านี้นะสำหรับผมนะ แต่คนอื่นนี่ผมผมไม่รู้ว่าคิดกันยังไงนะแต่ว่าผมอะคิดว่าเวนนี้ไม่ค่อยดีอะแต่ผมจะมาสุ่มให้ดูว่าในถ้าสุ่มอันนี้ขอพูดไว้ก่อนเลยล่วงหน้าว่าห้าสิบกับสิบอันไหนคุ้มกว่ากันขอบอกเลยว่าห้าสิบยังไงก็คุ้มกว่าสิบนะจากที่ มีการทดลองก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเว้นอมดาวเขาก็สุ่มกันห้าสิบคือโอกาสที่ได้สิบแล้วได้เยอะคือมันน้อยแล้วคือ มันไม่คุ้มค่าเว้ยทุกคน กับการที่จะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะเสียสิบเพชรแล้วสุ่มทีละเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ยมันไม่คุ้มมันได้บางทีมันได้กล่องเกลือๆมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มแล้วไง ก็เราจะสุ่มให้ดูก่อนเลยว่าเล่นๆว่าจะเป็นยังไงนะก็อย่าลืมไปกด ตรงส่ง cover ทองด้วยนะฮะมันได้เพชรยี่สิบเพชรทุกวันนะก็อย่าลืมไปส่งกันนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม ตอนนี้ผมมีอ่ะ นี่นะผมมีสี่ร้อยเพชร ผมจะสุ่มไปเลยสี่ร้อยเพชร สี่ร้อยเพชรแบบอันนี้นะก็คือแปดครั้งแล้วก็สุ่มสิบอีกแปดสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ยหนึ่ง สอง อันนี้คือผมดวงแย่นะที่ไม่ได้ลูกอมดาวเลย เฮ้ย เอออันนี้ดวงแย่จริง อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มสิบเพชร คือเห็นปะถ้าสุ่มห้าสิบอะคือน่าจะดีกว่าแต่ผมดวงไม่ดีไง อันนี้มันเลยแบบ เกลือๆ อาจจะทำใน ไอ ดี สำรองอีกนะฮะคลิปของการรีวิวอีเวนต์นี้นะ อุ้ยกดลั่นไอ้เชี่ย เดี๋ยวรับของมาก่อน เนี่ยก็เห็นว่าทุกคนมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ คือใจหนึ่งอ่ะผมที่ผมเวนนี้ผมอยากได้แค่อย่างเดียวเลย คือตอนแรกผมก็อยากจะแลกรองเท้านี้นะ แต่มันไม่ใช่แบบเป็นซูเปอร์ก็เลยไม่คุ้ม คือ ผมจะบอกว่าอ่ะขออธิบายก่อนเลย คือถ้าจะทำสีกันดีอ่ะมันเล่นได้แค่วิกไง ส่วนลูลูเบลก็เล่นล้มใช่ไหม คือมันแล้วแต่สไตล์คนอ่ะ คืออันนี้สำหรับผมอ่ะ คือถ้าเป็นผมผมจะเลือกสีกันดีก่อนนะสำหรับผู้เล่นใหม่ คือสีกันดีเนี่ยมันดีตรงที่ว่าถ้าสมมติได้มาเราไปสามารถเก็บแจได้ง่าย แล้วก็หาเพชรฟาร์มเรื่อยๆได้ แต่แบบ มันก็จะมีข้อเสียที่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นสายลมนะ ส่วนตัวนี้นะฮะก็คือผมไม่ชอบผมรู้สึกตัวมันเฉยๆสำหรับผมนะ ส่วนที่ผมอยากแลกคืออันนี้ อัญมณีบวกแปดเพราะว่าที่ผมมีอยู่มันแค่บวกหก ใช่ไหมดูก่อนสิ ใช่ แล้วคือผมมาอยากได้นะ แต่แบบ แสนแต้มอมดาวผมก็แบบไม่ค่อยอยากจะเสียไปอะแต่ใจหนึ่งมันก็แบบ อืม ก็อยากจะแลกนะ เพราะว่า ถ้าผมไม่แลกเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันต้องรออีกประมาณสามเดือนแล้วคือผมว่าแต้มลูกอมดาวผมอาจจะตันก่อน ผมก็เลยอยากจะแลกอันนี้นะ แต่แบบก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบ ตัดสินใจว่ายังไงดี ทุกคนแบบแนะนำว่าไงดี ถ้าแบบคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะ ก็เลือกเจ้า Jetpack Pro นะฮะ ดีที่สุด สายลมก็เลือก Dark Rulobel สายวิกก็เลือกสีกันดีนะทุกคน ถ้าเวนเนี้ยเป็นผมอะถ้าผมมีหมดแล้วผมจะข้าม แต่ผมก็ยังติดใจกับอันเนี้ย คือผมก็อยากได้แต่ผมก็ไม่อยากจะแลกอะเพราะแสนอมดาวผมก็แบบ ผมว่ามันแพงเกินไปอะ แล้วอัญมณีมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับผมก็ขอข้ามนะครับเวนนี้ก็ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ก็แชร์แล้วก็ติดตามนะ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ